สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ หรือมาดูเหรียญหลวงพ่อพัฒน์กันนะครับผม หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ นครสวรรค์นะครับผม เหรียญรุ่นนี้มีชื่อว่าเหรียญเสมานะครับ เสือคาบมีดอาถรรพ์นะครับ หรือว่ารุ่นราชาพยัคฆ์รวยพันล้านนะครับ รุ่นนี้ครับผม ก็ในหนึ่งลังก็จะมี2พิมพ์นะครับ รุ่นนี้2พิมพ์มีพิมพ์อะไรบ้างก็จะมีพิมพ์เต็มองค์นะครับ กับพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ พิมพ์หน้าใหญ่ครึ่งองค์นะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็น2พิมพ์เช่นกันครับ ก็จะเป็นพิมพ์คาบดาบนะครับ เสือคาบดาบ เสือคาบดาบพิมพ์หนึ่งนะครับ เสือคาบดาบพิมพ์หนึ่งแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นเสือ2ตัวนะครับ เสือ2ตัวเหมือนคล้ายๆกันกับเสือหนึ่งนะครับ เสือหนึ่งเสือสองนะครับ เสือ2ตัวที่จะเป็นคู่กันอยู่ด้านเนี้ยข้างหลังนะครับผมอีกพิมพ์หนึ่งนะครับสำหรับด้านหลังของเหรียญนะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รุ่นนี้ก็ปลูกเสกไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับ เมื่อเดือนกุมภาเมื่อไม่นานมานี้เองตัวนี้นะครับ ก็เพิ่งออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆท่านใดที่สนใจนะครับสำหรับช่องของโกสานะครับ ก็ฝากนะครับ กดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับผมก็ ID Line ก็ KORN 9014 นะครับ หรือสะดวกโทรหรือเร่งด่วนก็โทรได้ครับผมที่เบอร์ 0924746967 นะครับ ID Line นะครับผมย้ำอีกทีครับ KORN 9014 ครับ เบอร์โทรครับ 0924746967 ครับผมก็ใครสะดวกก็สะดวกช่องทางไหนก็จัดมาได้ครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าเหรียญนี้จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ กล่องจะเป็นสีเขียวจะมี2สี สีเขียวนี่จะเป็นตัวแถมยกลังนะครับ สีเขียวก็คือผมไปยกมา1ลังกว่าๆใช้คำว่า1ลังกว่าๆดีกว่านะครับ ก็คือสีเขียวจะเป็นแถมยกลังนะครับ จะกล่องคนละสีกัน แต่ด้านหน้าจะเป็นเหมือนกันครับ จะเป็นเสือคาบมีดเหมือนกัน ด้านหน้าจะสกรีนหรือว่าจะยิงเลเซอร์เป็นแบบนี้เหมือนกันหมด ส่วนตัวรายการลุ้นก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็จะคือเป็นตัวนี้นะครับ สีน้ำเงินก็จะมีแพ็กซีลอะไรเรียบร้อยนะครับ สีเขียวก็จะมีแพ็กซีลเช่นกัน ก็จะมีแพ็กซีลมา3องค์ แถมมายกลังนะครับ ผู้ใดที่ยกลังก็จะได้เหรียญแถมตัวนี้ไปนะครับ ก็จะซีลมา แต่นี่ผมแกะออกแล้วผมแกะออกจากซีลเรียบร้อยพอจะแพ็คมา3อันแบบนี้ผมแกะออกแล้วเรียบร้อย ใครที่จองยกลังก็จะได้เหรียญ3เหรียญนี้มาจะได้สีเขียว3เหรียญนี้มาครับท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเหรียญแถมยกลังหรือในรายการลุ้นนะครับ หรือในรายการลุ้นตัวนี้ หรือแถมยกลังตัวนี้ก็สามารถสั่งจองมาได้ครับผมแอด ID Line มากับเบอร์โทรนะครับผมจะให้เบอร์โทรกับ ID Line ก็อยู่ตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย หรือว่าจะเป็น ที่ชื่อเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนใหม่เป็นที่ชื่อเหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนครสวรรค์แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรผมเลยง่ายดีนะครับเราก็จะได้หรือไม่งั้นถ้าสะดวกก็คือ Copy เบอร์โทรไปวางค้นหา ID Line ก็จะขึ้นเลย Line จะขึ้นเลย เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรก็ได้ครับค้นหาเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรก็ได้ สะดวกทางไหนก็ ช่องทางนั้นเลยครับผม ได้หมดนะครับผมก็ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามนะครับช่องโกสาไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามก็จะขอบคุณ เป็นอย่างมากนะครับผมช่องโกสา Channel ของเรา ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับเป็นพระคุณอย่างสูงครับที่กดถูกใจ นะครับกดติดตามมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม เรามาดูกันอันนี้เหรียญแถมยกลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญจะสวยงามแค่ไหน นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนนะครับนี่คือด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง พิมพ์ที่หนึ่งด้านหลังพิมพ์ที่หนึ่งจะเป็นเสือสองตัว นะครับแล้วก็จะมีพระปิตาอยู่ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีเสือสองตัวแบบนี้
พ่อบ่ไปส่งลูกเหรอ
นี่ครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้นี่ครับ
เกินเฝ้ากินลูกลุงรัฐสิมาแล้วลูก7
เห็นไหมครับเสือสองตัว
นาทีแล้ว
ก็จะมียันด้านล่างจะเป็นเหมือนกันกับ
ไปกินน้ำ
เสือหนึ่งเสือหนึ่งเสือสองนะครับด้านหลังประมาณนี้ครับคล้ายๆกันนะไม่ใช่เหมือนกันคล้ายๆกัน ต้องบอกคำว่าคล้ายๆกันนะ นี่ครับด้านหลังจะเป็นราชาพยัคฆ์รวยพันล้านนะชื่อรุ่นนะครับจะมีเสือหางตวัด มียันแน่จะเป็นประมาณนี้นะครับพิมพ์ที่หนึ่งนะ พิมพ์ที่หนึ่งแล้วก็มีตอกเลขโค้ดนะครับ745 745นะครับผม ถ้า4ถ้า6 4 5นี่เรียงสลับนะครับสวยจัดเลยนะครับผม
ก็กินอยู่นานกินอยู่นานแล้วเราไปไว้
นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน
น้ำมาไว้นี่
ด้านหน้ากันนะครับ มาดูด้านหน้ากันครับ นี่เป็นพิมพ์อะไรเอ่ยพิมพ์เต็มองค์นะครับพิมพ์เต็มองค์ด้านหลังจะเป็นเสือสองตัวนะครับชันหัวลงนะครับพิมพ์เต็มองค์นะครับก็สวยงามครับ สวยงามครับคุยพื้นสวยๆครับคุยพื้นด้านหลังสวยๆก็ตรงนี้ก็จะมี คาบมีดนะครับด้านหน้าจะเป็นคาบมีดนะครับ มาดูกันครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนี่ครับ จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่นะ เห็นไหมครับนี่หน้าหลวงพ่อก็จะคมอยู่ พอสมควรนะครับส่วนกระหนกอะไรก็ได้อยู่นะครับผมคุยพื้น
สวัสดีอะไรวะ
ด้านหลัง นี่ครับประมาณนี้ครับประมาณนี้นะพิมพ์เต็มองค์นะอันนี้ก็พิมพ์ที่หนึ่งพิมพ์เต็มองค์นะครับ นี่คือพิมพ์ที่หนึ่งพิมพ์เต็มองค์ก็สวยสุด งดงามอันนี้เหรียญแถมยกลังอัลปาก้า อันนี้คือเนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้าลงยาม่วงนะครับขอบแดง อัลปาก้า ลงยาม่วงขอบแดงนะครับ ต่อไป เป็น
หันหลัง
พิมพ์อะไรเอ่ยน่าจะเป็นพิมพ์ที่2นะครับ พิมพ์ที่2จะเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์ที่2จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็น เฉพาะหัวเสือนะครับคาบมีด
มีวัดมาแล้วพ่อ
นะครับ คาบดาบคาบมีด นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนด้านหน้านะครับมาดูกันนี่ครับด้านหน้าจะเป็นพิมพ์แบบนี้ ครับผม ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับ จะเป็นคาบมีดเหมือนกันนะครับ นี่ครับด้านหน้า ขอคุยพื้นสวยๆครับ
เปิดได้บ่นี่
กนกก็พอได้นะครับกนกก็สวยๆนะครับจะเป็นคุยพื้น สวยๆสวยจัดอันนี้ก็เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับพิมพ์ครึ่งองค์ใครสนใจก็สั่งจองได้ครับเป็นเนื้อนี้นะครับแถมยกลัง
ไปทางไหนกัน
เราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับพิมพ์ครึ่งองค์เนื้ออัลปาก้าครับลงยาม่วงสีวันเกิดใครนะครับใครที่สนใจสีวันเกิดนะครับเกิดวันเสาร์นะครับรับเหรียญนี้ไปก็จัดให้ได้เลยนะครับ
เอาเพื่อนน้องบ่นี่
จัดให้เลยสอบถามราคากันเข้ามาได้ครับผม มา ต่อไปเป็นเหรียญ นี่เลยเนื้อเงินครับเนื้อเงินลายธงชาติครับแถมยกลังครับตัวนี้เป็นเนื้อเงินลายธงชาตินะแถมยกลังครับผมพิมพ์ครึ่งองค์นะครับเนี่ยสวยๆ สวยสุดนะครับผมเนี่ย
ใส่รองเท้าเลยลูก
คาบดาบนะครับผม เลขโค้ด94ด้วยครับเลขโค้ด2หลักสวยๆครับผมใครสนใจเหรียญนี่ก็สั่งจองมาได้นะครับมีราคาครับผมเนื้อเงินครับลายธงชาติ ครับแถมยกลังครับ ราคาไม่แรงมากครับสำหรับช่องโกสาราคาไม่ค่อยแรงครับผมราคาพอได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดลุ้นสักลุ้นหนึ่งกัน มาลองเปิดลุ้นสักลุ้นหนึ่งกันครับผม ลองเปิดลุ้นสักลุ้นหนึ่งกันก่อนที่จะ ไปดูข้างหน้านะ น้องไปสั่งเขาเหรอ มาครับ โอเคมาดูว่าจะเป็นเนื้ออะไรในรุ่นรายการรุ่นเราก็ขายนะครับก็มี น่าจะเป็นเนื้อ ทองทิพย์นะครับผม รายการที่38นะครับเขาจะมีบอกใบรายการไว้นะครับผมเนื้อทองทิพย์นะครับเขาจะติดใบรายการไว้ข้างหลังนะครับ รายการที่38นะครับเราก็ไปดูในใบรายการ นะครับก็จะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะครับตัวนี้เสือ2ตัวเลขโค้ด400นะครับสวยๆนี่ครับโอ้โห ทองทิพย์นะครับตัวนี้เป็นทองทิพย์ครับ ทองทิพย์หน้ากากผิวลุงครับผมลงยาขอบน้ำเงินครับ ทองทิพย์หน้ากากผิวลุงครับลงยาขอบน้ำเงินครับตัวนี้ ลงยาขอบน้ำเงินก็สวย สวยอยู่เหมือนกันนะครับ ลงยาหน้ากากผิวลุงนะ หน้ากากชนวนผิวลุงนะครับผมเหรียญนี้ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะประมาณนี้ ใครสนใจก็อยากสั่งจองเข้ามาได้นะครับทั้งรายการลุ้นแล้วก็ทั้งตัวแถมยกลังเรามีราคาให้หมดนะครับเร่งด่วนก็โทรนะครับ 0924746967 ก็วันนี้ก็เดี๋ยว ขอจบการ รีวิวเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ใครที่สนใจก็สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น เหรียญแถมยกลัง หรือว่าจะเป็นเหรียญ รายการลุ้นนะครับ ราคาไม่แพงครับผมก็ นี่ครับ add ID Line มานะครับ ใครเร่งด่วนก็โทรนะครับ สุดสวยครับเหรียญนี้สวยมากครับผม นี่ครับ ก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากกด ติดตามนะครับ เพิ่มติดตามหรือกดหัวใจให้ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งให้ด้วยยิ่งดีครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดี